เทวดาตามรักษาคุ้มครองผู้ที่ปฏิบัติธรรม ต่อไปนี้ตั้งใจฟังและก็ตั้งใจปฏิบัติ เทวดาก็จะได้มาอนุโมทนาชมเชยเรา ผู้เป็นนักปฏิบัติ และเขาก็จะได้มาช่วยรักษาเราชาวนักปฏิบัติทุกๆท่าน นับตั้งแต่พระสงฆ์องค์เจ้า พร้อมไปด้วยอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ท่านก็จะได้มารักษา และก็จะได้มาฟังธรรมพร้อมกับพวกเรา เทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธ ในพระธรรม พระสงฆ์ ท่านก็จะได้มาประคับประคองรักษาพุทธศาสนา ช่วยกันกับพวกเรา และท่านก็ได้มารักษาพวกเราผู้ปฏิบัติธรรม ทีนี้การมาของเทวดาท่านมาโดยวิธีไหน และเทวดาเป็นตัวอย่างไร มีหรือไม่ เราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นเทวดา เทวดาโดยสมมุติก็เรียกว่าสมมุติเทพ อันนี้ก็ได้แก่พระราชามหากษัตริย์ อุบัติเทพ เทพพยดาโดยอุบัติ คือ เกิดขึ้นด้วยบุญญาธิการของผู้มีบุญ ก็ได้เป็นเทพเจ้าเหล่าเทวดาอยู่ในสวรรค์ นับตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ สายามา ดุสิตา นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตตี นั้นเป็นอุบัติเทพ คือเทวดาโดยอุบัติ ก็คือว่า ท่านผู้ที่เป็นอุบัติเทพนั้น ที่ได้ไปเกิดเป็นเทวดาก็ไปด้วยอะไร ก็ไปด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ หรือว่าบุญญาธิการ อันที่เขาได้กระทำเอาไว้ ตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่ในมนุษย์โลก เป็นการให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดี ทำสิ่งที่จะเป็นสาระประโยชน์ก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมารวมตัวกันเข้าเรียกว่าบุญญาบารมี เมื่อมารวมเป็นบุญญาบารมี บุญอันนั้นก็ได้สนับสนุนและประคับประคอง สนองน้ำใจของเขาผู้ที่เป็นบุญ แล้วให้ไปอยู่ในดาวดึงส์บ้าง เรียกว่าไปอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือว่าชั้นยามา ชั้นดุสิต ก็สูงขึ้นไปโดยลำดับ เราหาได้เห็นไม่แต่ว่าท่านก็ว่ามีพระพุทธเจ้าท่านก็รับรองอย่างที่เราสวดกันในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สุขิตานังเทวตังสุตวา ตาวะติงสานังเทวนังสุตวา ยามานังเทวนังสตังสุตวา สุขิตานังเทวาตังสุตวา อันนี้ก็เรียกว่าสวดอยู่ในสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่อัญญาโกณทัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ ปัญญวัคคีทั้งห้า ท่านแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้แหละ ในสวรรค์6ชั้นก็อยู่ในสูตรนี้ สูตรแรกก็แสดงว่า พระพุทธเจ้าท่านก็รับรองในเรื่องสุคติสวรรค์ว่า มีผู้ที่จะไปสู่สุคติสวรรค์ก็ไปด้วยอำนาจบุญญาธิการ การให้ทานการรักษาศีลเท่าที่ตัวเองจะรักษาได้ ก็บุญอันนั้นแหละให้ไปเกิดในดาวดึงส์ ให้ไปเกิดในชั้นยามา เป็นเทวดาก็เสวยสุข ทีนี้ในสวรรค์ก็ล้วนแต่เป็นเทวดากับทั้งเทวบุตร เรียกว่ามีพร้อมในความอุดมสมบูรณ์ของสวรรค์ ท่านก็ว่าอุดมสมบูรณ์ ไม่มีความอดอยาก ทุกข์ยาก ก็ได้เสวยสุขสมบัติอยู่เป็นเวลาอันช้านาน ก็ด้วยบุญญาธิการของแต่ละท่าน หรือของแต่ละคน ผู้ที่ได้ทำเอาไว้เรียกว่า มีความสุขสนุกสนานทุกอย่าง นี่เทวดาในสวรรค์เรียกว่า อุบัติเทพ คือเทพโดยอุบัติขึ้นก็มีหลายชั้น ทีนี้ส่วนสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้น ก็พร้อมไปด้วยความสุขตามฐานะของแต่ละชั้น จะสุขน้อยหรือสุขมาก ก็อยู่ในอำนาจของบุญแต่ละคนที่ทำไป นี่เรียกว่าเทพในสวงสวรรค์ ทีนี้ส่วนเทวดาที่มีอยู่กับพวกเรา หรือว่าอยู่ในโลกมนุษย์ก็มี เทวดาไปอยู่กับพวกเราก็มีเรียกว่าเทวธรรม ธรรมของเทวดาคือเราที่รักษากันอยู่2ข้อ หิริ คือความละอายต่อบาป โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป อันนี้เป็นเทวธรรม คือเป็นธรรมของเทวดา ซึ่งเราเป็นเทวดากันอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะธรรม2ประการนี้เรียกว่า เทวดาในมนุษย์ ซึ่งเราอยู่รักษากันเป็นเทวดากันเป็นประจำ หลวงปู่สอนว่าอย่าตำหนิกิเลส เพราะกิเลสเราจึงได้เกิดเป็นคน อยากทำบุญ อยากได้บุญ อยากรักษาศีล อยากภาวนา อยากพ้นทุกข์ อย่าคิดว่าจะทำลายกิเลสได้ เพราะกิเลสเป็นของประจำโลก ขณะพระพุทธเจ้ายังไม่ทำลายกิเลส แต่ท่านใช้วิธีหนีโลก หนีกิเลส ดังนั้นคนที่มีกิเลสหนา คนที่ฟุ้งซ่านวุ่นวาย คนที่ไม่มีความรู้ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงมีสิทธิ์เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ได้อย่างเต็มที่ ท่านว่าถ้าไม่มีกิเลสก็ไม่ต้องมาหาท่าน ถ้าไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่านก็ไม่ต้องมาหาท่าน ถ้ารู้ดีแล้วก็ไม่ต้องมาปฏิบัติให้เสียเวลาอีก นี่คือหลวงปู่ ผู้ซึ่งไม่เคยปิดกั้นโอกาสในการปฏิบัติธรรมของผู้ใดเลย ท่านยกตัวอย่างพระสาวกในครั้งพุทธกาลว่า มีใครบ้างที่ดีมาก่อน ที่จะมาพบพระพุทธเจ้า ส่วนใหญ่ก็มากับกิเลส มากับความวุ่นวาย มากับความรำคาญ มากับโมหะจริตทั้งสิ้น พวกเราที่เป็นลูกศิษย์ก็ได้แต่ซึมซับ น้อมนำเอาแนวทางของหลวงปู่ท่าน ไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือให้โอกาสผู้อื่น และเชื่อว่าคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงจากไม่ดีเป็นดีได้ หลวงปู่ยังสอนให้พวกเรามีเมตตาสงสารสงเคราะห์ผู้ที่ยากไร้ เวลาท่านรับบิณฑบาตอาหารแห้งและเครื่องอุปโภคบริโภค นอกจากท่านจะให้นำไปทานตามสถานสงเคราะห์ต่างๆแล้ว ท่านยังให้นำไปสงเคราะห์นักโทษที่เรือนจำอีกด้วย เวลาแม่ค้าขายของไม่ได้ ท่านก็จะเมตตาช่วยซื้อจำนวนมาก เวลานั่งรถไปตามท้องถนน ท่านก็จะชี้ให้เห็นความทุกข์ยากของตำรวจ ซึ่งต้องยืนตากแดดตากฝน และคอยเตือนไม่ให้พวกเราทำผิดกฎจราจร หรือทำผิดแล้วก็ให้ยอมรับผิด และรับการลงโทษ เพื่อไม่ให้สร้างปัญหาหนักใจแก่ตำรวจ บางครั้งท่านก็จะแจกวัตถุมงคลให้ตำรวจเป็นกรณีพิเศษ แต่ละวันจะมีคนที่ไม่มีค่าโดยสารรถกลับบ้าน พ่อค้าแม่ขาย เข้ามาขอรับความเมตตาจากท่านจำนวนมาก ซึ่งท่านก็จะให้ความเมตตาอยู่เสมอ การได้อยู่รับใช้หลวงปู่และได้เห็นความเมตตาของท่าน ทำให้พวกเราเริ่มมองเห็นและเข้าใจความทุกข์ยากลำบากของผู้อื่น และติดดินโดยไม่รู้ตัว การเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สำหรับหลายๆคน จึงเป็นการเปลี่ยนชีวิตใหม่อย่างสิ้นเชิง ด้วยความยินยอมพร้อมใจ และโดยอัตโนมัติ ดังนั้นการได้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ นอกจากจะทำให้พวกเราเข้าใจธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ที่ตรงแท้แน่นอนแล้ว ยังทำให้เราสิ้นสงสัยในคำสรรเสริญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า โยอิมังโลกัง สเทวกัง สมารกัง สพรัมมกัง สัสสะมณพรามนิง ปะชัง สเทวมนุสสัง สยัง อภิญญา สชิกัตวา ปะเวเทสิ ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม ก็จะสงสัยได้อย่างไรเล่า ในเมื่อแม้สงสาวกที่เกิดขึ้นตามหลัง ถึงเกือบ 3,000 ปีเช่น พระอาจารย์หลวงปู่บุญเพ็ง กับปะโก ก็ยังเจริญรอยตามองค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้โดยไม่ผิดเพี้ยนเช่นนี้